สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพบกับอีกเช่นเคยครับกับกับผมนายคัมภีร์อีซูซุคิงยนต์ วันนี้ครับจะนำทุกท่านนะครับมาชมรถสวยๆที่กำลังได้รับความนิยมอยู่นะครับก็คือ All New Isuzu MU-X นะครับสำหรับวันนี้จะเป็นตัว รุ่น Active นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสนนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าตัว Active ตัวนี้กับราคาขนาดนี้นะครับมีความคุ้มค่าไหมนะครับทำไมถึงได้รับความนิยมนะครับเอาไปแต่งกันเยอะเหลือเกินนะครับคราวนี้ก็มาชมกันก่อนเลยครับเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับมาอันดับแรกเลยก็เป็นไฟนะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Active หรือว่าเป็นตัวท็อปนะครับไฟหน้าจะเหมือนกันลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight นะครับตัวนี้ เป็น Daylight นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Bi Beam แอล อี ดี นะครับนั่นคือนะครับมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับก็จะช่วยให้ลูกค้านะครับประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆพวกนี้เข้าไปได้นะครับพวกนี้เห็นไหมฮะในส่วนของต่างๆนะครับและอีกจุดเด่นตัวหนึ่งนะครับก็คือกระจังหน้าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากระจังหน้าของตัวนี้นะครับ ขนาดตัวท็อปๆนะครับยังอยากได้กระจังหน้าของตัว Active นะครับเพื่อเอาไปแต่งนะครับให้ความสวยงามยังไงบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับเนี่ยตัดมันทำให้ดูดุนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้ นี่ฮะ นะครับสำหรับตัวกระจังหน้านะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีนะฮะก็สามารถที่จะไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับกับจำนวนราคาขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่านะครับเพิ่มชุดแต่งอีกไม่กี่บาทนะครับก็สามารถที่จะ หล่อๆกันได้เลยนะครับนี่ฮะ มาด้านข้างบนนะครับเสาอากาศนะครับก็ยังเป็นแบบ นี่ฮะหนวดกุ้งอยู่นะครับไฟนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับจะอยู่แบบนี้นะฮะ กระจกมองข้างนะครับนี่นะฮะยังเป็นแบบพับอัตโนมืออยู่นะครับนี่นะฮะยังเป็นพับแบบอัตโนมืออยู่จะไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับ มากับขนาดของล้อนะครับ นี่ฮะขนาดของล้อเป็นขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางนะครับเนี่ยฮะสองห้าห้า นะฮะนี่เห็นไหมครับนี่ตัวนี้ นะครับนี่นะฮะสิบเจ็ดนิ้วขนาดสองห้าห้านะครับนี่ ก็ตัวยางตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าหลายท่านก็ไปเปลี่ยนเอาแล้วก็บอกถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ นี่ฮะ อิสระปีกนกสองชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงนะฮะแล้วก็ดิสเบรกด้านหน้านะครับโช้คอัพแก๊สนะครับที่ให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็แชสซีขนาดใหญ่เข้ามาเลยทีเดียวบันไดข้าง นะครับตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมนะครับเป็นบันไดข้างมีมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะฮะสีดำสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ นี่ ลองชมดูก่อนนะครับ นะฮะ คราวนี้พอมาทางด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อเช่นกันนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับจอจะให้ดิสเบรกมาทั้งหมดสี่ล้อนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับไม่ใช่แหนบนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงล่างไม่ใช่แหนบนะฮะแต่เป็นช่วงล่างนะครับแบบแขนยึดนะครับจำนวนห้าจุดนะครับที่เพิ่มความนุ่มนวลนะครับ ในการขับขี่นะครับแล้วก็ให้ความปลอดภัยในขณะเวลาที่เข้าโค้งนะครับตัวนี้นี่นะฮะ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่ต้องบอกว่าไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เห็นไหมครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เห็นไหมฮะในตัวท็อปเป็นไฟแบบไหนนะฮะตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวนั้นเช่นกันนะครับ นี่ให้มาเช่นกันแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ไฟหรี่นะครับไฟหรี่นะครับไฟเบรกนะครับจะเป็นพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้เข้ามาให้อีกนะครับเพื่อความปลอดภัยมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนะฮะให้ความสวยงามนะครับนี้นะฮะไฟถอยนะครับจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับนี่เพิ่มความดุดันเข้ามาเพิ่มให้นะครับความดุดันความสวยงามด้วยก็นี่ครับ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับเป็นสีดำนะฮะตัวนี้นะครับโลโก้อีซูซุนะครับนี่ MU-X นะครับบางท่านบอกว่านะครับเฮ้ยแล้วด้านท้ายตัวนี้นะครับเปิดฝาท้ายอย่างไรนะครับเป็นไฟฟ้าหรือไม่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นเปิดฝาท้ายอัตโนมือนะครับตัวนี้ครับนี่ฮะตัวนี้นะครับแต่ก็เปิดแบบง่ายๆเห็นไหมครับเนี่ยเปิดแบบง่ายๆเลยนะครับเบาๆขึ้นลงเบาๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่นะฮะฝาท้ายนะครับเป็นแบบอัตโนมือนะฮะ ขึ้นลงง่ายนะครับเนี่ยกดเบาๆนะครับ แต่นะครับต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะเพิ่มได้นะฮะสามารถที่ตั้งเพิ่มได้นะครับเพราะว่ามีตัวนี้นะครับเข้ามารองรับเอาไว้นะครับเข้ามารองรับเอาไว้นะฮะคำดูด้านในกันสักนิดหนึ่งครับ ด้านในของ Active นะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับเนี่ย บุตรงนี้สีดำนะครับของ Active ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับเนี่ยตัวยึดต่างๆพวกนี้มีมาให้นะครับเวลาที่เราบรรทุกของด้านหลังก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์มากันกระแทกฝาท้ายได้นะครับที่จุดบุหรี่นะครับมีไฟนะฮะ นะครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับตัวนี้ก็นี่ ปั๊มแอร์นะครับหลายๆคนก็จะเปิดดูตรงนี้แหละครับช่วงนี้นะฮะว่ามีน้ำเกาะอยู่ไหมนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดน้ำเกาะมันก็เป็นเรื่องปกติของตัวนี้อยู่แล้วนะครับที่ว่าด้านล่างตรงนี้จะเกาะนะครับเพราะว่าเมื่อมีความเย็นปุ๊บเมื่อเราเปิดฝาท้ายออกมาหรือว่าเปิดตัวนี้ออกมานะครับมันเกิดความร้อนมาปะทะกันนะครับก็จะเกิดไอน้ำตามปกตินะครับตรงนี้การพับเบาะนะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับพับเอนอย่างนี้ได้นะครับพับเอนแบบนี้ได้นะครับพับตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับหรือจะปรับเอนทั้งหมดก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยจะปรับเอนได้ทั้งหมดเช่นกันเห็นไหมตัวนี้นะครับเนี่ยตัวที่ตัวที่สองนะครับก็จะสามารถแยกเอนกันได้นะครับเบาะตรงๆจะเป็นลักษณะเหมือนตัวนี้นะครับพอเอนมาแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันตัวนี้นะครับเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือๆอีกเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะมีพื้นที่เหลือๆอีกเยอะเลยนะครับแอร์นะครับมีมาให้ทั้งหมดนะครับทั้งตอนหน้าตอนกลางตอนสามนะครับมีมาให้ครบหมดเลยนะฮะเข็มขัดนิรภัยก็เช่นกันนะครับมีมาให้ครบหมดนะครับนี้ นี่ก็ปิดนะครับเนี่ยปิดเบาๆปิดง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ที่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับก็จะไม่มีราวหลังคาข้างบนเห็นไหมฮะเนี่ยราวหลังคาข้างบนตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะฮะก็สามารถซื้อใส่เพิ่มได้นะครับกับราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับคราวนี้มาดูวิธีการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็เพียงแค่ว่ารถไม่ได้ล็อกอยู่นะครับหรือว่าเวลาเข้าปั๊มเราก็ต้องปลดล็อกออกปลดล็อกก่อนนะครับแล้วก็เปิดกดเข้ามาแบบนี้นะครับนี่นะฮะ สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับตัวของ All New Isuzu Mu X นะครับตัวท็อปเป็นแบบอะไรตัวนี้ก็มีให้เช่นกันเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะเปิดได้แบบนี้นะครับสามารถที่จะเติมน้ำมันได้ก็คือเป็นน้ำมันดีเซลนะครับตั้งแต่ บี ศูนย์ นะครับถึง บี ยี่สิบ นะฮะ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ถ้าเกิดเป็น บี ศูนย์ ก็คือพวก V Power ต่างๆพวกนี้นะครับหรือนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ ใช้น้ำมันเกรดขนาดนั้นนะครับ บี เจ็ด บี สิบ ตัวนี้ก็สามารถใช้สบายๆนะครับแต่ไม่ต้องถึงขนาดการใช้ของ บี ยี่สิบ นะครับตัวนี้นะฮะพอ บี ยี่สิบ เนี่ยเอาเป็นพวกรถพวกการเกษตรอะไรส่วนนั้นซะมากกว่านะครับเติม บี สิบ อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับตัวนี้น้ำมันก็ขึ้นราคาเยอะซะด้วยนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่ารถล็อกอยู่มันจะกดไม่ออกนะครับตัวนี้ถังน้ำมันนะครับรถล็อกกดไม่ออกนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูด้านในกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย คราวนี้ประตูนะครับตอนสองตัวนี้ก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับเพราะตัวนี้ต้องบอกกันว่ามีมือจับแบบนี้นะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้น Active ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยมีมือจับขึ้นเนี่ยขึ้นง่ายนะครับแล้วก็ยังมีมือจับตรงนี้อีกเห็นไหมครับนี่นะฮะมีมือจับตรงนี้เข้ามาให้ด้วยมีตรงนี้เข้ามาให้ด้วยโอ้โหมันสะดวกสบายและขึ้นลงง่ายจริงๆครับตัวนี้นะฮะนี่นะครับที่วางแก้วมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เวลาเอนเบาะนะครับนี่ถ้าเกิดไม่ได้วางก็เก็บเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะพับราบลงมาอย่างนี้ได้เห็นไหมฮะ วิธีการขึ้นนะครับเบาะตอนสองเนี่ยเบาะคือวิธีขึ้นนะครับพับเบาะตอนสองแล้วขึ้นเบาะไปยังนั่งในเบาะตอนสามเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าของ All New Isuzu Mu X นะครับจะพับตรงแบบนี้เลยเก้าสิบองศาเห็นไหมครับเก้าสิบองศาแบบนี้นะฮะถ้าเกิดรุ่นอื่นๆนะครับจะอยู่อย่างเงี้ยฮะนะครับรุ่นอื่นๆจะอยู่อย่างนี้เวลาขึ้นนะครับมันก็ทำให้ขึ้นยากนะครับแต่ของ MU-X นะครับต้องบอกก่อนว่าขึ้นลงง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับแล้วเบาะก็สามารถที่จะเอนนั่งข้างหลังนี่ผมบอกนะฮะว่าตัวนี้นะครับในรถตระกูลของ พี พี วี นะครับ MU-X นั่งสบายสุดแล้วครับตอนสองตอนสามนะฮะ นะครับ พับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้หรือถ้าเกิดเราจะพับแบบนี้ก็ได้ฮะนี่ว่านี่ นะครับ พ่อแม่นั่งข้างหน้านะครับลูกหลานนะครับนอนราบไปได้เลยนะครับสามารถที่จะปรับราบไปได้เลยนะครับทั้งสี่เบาะเนี่ยตอนตอนตอนที่ตอนสองตอนสามเนี่ยปรับราบได้แบบนี้เลยนะครับไม่มีไม่มีรอยเนี่ยรอยต่อแบบนี้ เนียนมากเห็นไหมครับเนี่ยรอยต่อตรงนี้เนียนมากเห็นไหมครับไม่มีชันไม่มีสูงกว่ากันนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็นะครับตอนที่สองตรงนี้นะครับก็ยังมีที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาให้ด้วยช่องเก็บของเข้ามาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีที่ยึดจับขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีที่จับขึ้นอีกเช่นกันนะครับหลังตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วโอ้โหนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้สะดวกสบายจริงๆนะครับ นะเหมาะเป็นเป็นเหมาะเป็นรถครอบครัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ขวดขนาดหนึ่ง สอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับมาดูเบาะนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับสำหรับด้านหน้าเห็นไหมครับตัวนี้ นะครับ นี่ ก็จะมีนะครับที่วางแก้วนะครับ ที่เก็บของนี่ครับนี่นะฮะที่เก็บของโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับสำหรับที่เก็บของเห็นไหมฮะนี่ ครับ เก็บของเยอะแยะไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่เบาะนะครับปรับสูงปรับพึ่งเอ่อปรับเอนนะครับนี่สำหรับปรับเอนนะครับแล้วเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าอย่างดีสีดำนะครับนั่งสบายนะครับผมบอกว่านั่งสบายมากนะครับนั่งสบายมากสำหรับตัวนี้นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับเราไปดูด้านหน้ากันนะฮะว่า เป็นยังไงนะครับดูภาพรวมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าสำหรับตัวภายในนะครับมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Active นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มีสีเดียวคือสีบรอนซ์เงินนะครับมีสีเดียวคือสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้บางท่านบอกว่าเฮ้ยรถน้ำหนักขนาดนี้น้ำหนักอยู่ตันตันแปดกว่าๆเนี่ยฮะนะครับตันแปดกว่าๆเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า จะไปไหวไหมต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้ขึ้นภูทับเบิกขึ้นเขาใหญ่ได้สบายๆเพราะมีแรงบิดสูงถึงสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับขนาดพวกรถเก๋งนะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเครื่องสามสูบยังไปสบายๆนะครับตัวนี้บอกเลยไม่ต้องกังวลพร้อมทั้งให้ความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ความปลอดภัยนะครับความนุ่มนวลเนี่ยมีให้ครบหมดเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันแล้วก็ไปดูความปลอดภัยด้านในกันครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัวรีโมทนะครับก็จะมีให้แบบนี้เปิดปิดประตูรถนะครับ แบบนี้ นะฮะนี่นะครับเปิดแบบนี้ปิดแบบนี้นะครับนี่นะฮะก็สามารถที่จะเปิดเข้ามาได้ นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวนะครับไว้ปรับของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็เปิดปิดประตูนะครับล็อกประตูนะครับตัวนี้กดขึ้นกดลงนะครับ เบาะด้านผู้ขับขี่นะครับก็จะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับปรับเอนได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะฮะตัวนี้ นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรา นะครับ สำหรับตัวภายในนะครับของตัว All New นะครับ Isuzu MU-X นะครับตัวรุ่น Active ตัวนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหไฟอะไรขึ้นมาโชว์เยอะแยะมากมายเลยจริงๆเห็นไหมครับตัวนี้นี่ฮะ นี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เมื่อไฟมันโชว์ขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะมีนะครับหน้าปัดบอกตัวตำแหน่งเกียร์นะครับบอกสัญลักษณ์บอกอะไรต่างๆครบมากมายนะครับแล้วก็บอก เอ่อเวลาที่รถวิ่งนะครับก็สามารถที่จะบอกความเร็วนะครับควบคู่กับแผงหน้าปัดตัวนี้ไปได้นะครับนี่พวงมาลัยตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับระดับได้สูงต่ำได้นะครับเข้าเข้าออกออกได้เห็นไหมฮะเนี่ยสูงต่ำนะครับนี่แล้วก็ดึงเข้าดึงออกเห็นไหมฮะดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้นี่ครับนี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าถนัดแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับก็บุนะครับเป็น หนังนะครับตัวนี้หนังนะครับเนี่ยฮะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับก็ให้ความหรูหรา นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับสำหรับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับพร้อมกับตัว ความกว้างขวางความหรูหรานะครับช่วงล่างที่ปึ๊กเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเครื่องเล่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับเสียบต่อได้เลยนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมา นี่ นี่ครับ ต่อ ยู เอส บี ได้นะครับต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ยังมีช่องเสียบนะครับนี่ฮะช่องเสียบตัวนี้นะครับใส่แผ่นนะครับตัวนี้เนี่ยใส่แผ่นตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ก็ต่อผ่านโทรศัพท์กันหมดแล้วครับผ่านบลูทูธกันหมดแล้วนะครับเล่นง่ายๆนะครับตัวนี้แอร์นะครับเป็นแอร์แบบนะนะครับปรับได้ทั้งหมดนะครับอยู่สามทิศทางเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะนี่ ปรับเนี่ยพัดลมอันนี้น้ำยาแอร์ก็เปิดคู่กันนะครับแต่ทุกท่านอย่าอย่าลืมนะครับเวลาที่เปิดแอร์นะครับก็อย่าลืมให้ เอ ซี มันขึ้นถ้าเกิด เอ ซี ไม่ขึ้นนะครับก็จะมีแต่ลมนะครับอันนี้นะมีไล่ฟ้าหลังนะครับนี่ฮะที่ชาร์จแบตนะครับนี่ที่ชาร์จแบตมีให้นะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะนะครับสามารถที่จะปรับแบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับปรับแบบเกียร์ธรรมดาได้ยังไงนะครับก็คือนะฮะฟึบนี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าตัวนี้จะขึ้นตัว D อยู่เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นตัว D นะครับคือพร้อมขับนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขับแบบสปอร์ตหรือขับปรับเกียร์ด้วยตัวเราเองนะครับเมื่ออยู่ที่ตำแหน่งตัว D นะครับรถจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับวิ่งอยู่ก็แล้วแต่เราสามารถปรับแบบแบบนี้ครับปึ๊บแบบนี้นะฮะนี่จะขึ้นเป็นตำแหน่งของเกียร์ธรรมดานะครับนี่นะครับขึ้นเป็นตำแหน่งของเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็น M นะครับแล้วก็เป็นเลขหนึ่งเห็นไหมครับก็คือตามตามตามรอบตามความเร็วเราสามารถปรับดันขึ้นได้นะครับเนี่ยฮะแต่ถ้าเกิดว่ารอบไม่ให้นะครับเขาก็จะไม่ให้ขึ้นเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับดันลงมาอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดรอบไม่ให้นะครับเขาจะไม่ให้เปลี่ยนเกียร์นะครับเพื่อก็ความปลอดภัยนะครับในการขับขี่ในการใช้เกียร์นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้า ตั้งแต่ตัว Active ไปเลยนะครับนั่นหมายความว่ายังไงฮะโอ้โหตั้งแต่นะครับรุ่น Active ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเนี่ยก็เป็นเบรกไฟฟ้าเข้ามาให้ไหมครับ นี่ครับเนี่ยเป็นเบรกไฟฟ้าแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเราเบรกไฟฟ้าก็จะมีตำแหน่งแบบนี้เห็นไหมครับนี่เนี่ยตัวนี้นะครับนี่ถ้าเกิดว่าผมปลดเบรกลงนะครับ นะฮะตัว ไฟ ตัวนี้ก็หายไปเห็นไหมครับตัวนี้ก็หายไปนะฮะคราวนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มีมาให้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับแล้วยังมี auto brake hold นะครับ auto brake hold คือตัวนี้นะครับการที่จะใช้ auto brake hold นะครับก็คือ มันเพิ่มความสะดวกสบายเข้ามาให้นะครับถ้าเกิดเรากดเข้ามาแบบนี้ครับเนี่ยสีเขียวๆแบบนี้ auto brake hold ทำงานนะครับ auto brake hold ทำงานก็มาดูที่แผงหน้าปัดนะครับ เมื่อสักครู่เห็นไหมครับไฟสีเบรกมือมันขึ้นแบบนี้ auto brake โอ้โห auto brake hold พร้อมจะทำงานไฟจะขึ้นตัวนี้มาให้เห็นไหมครับไฟขึ้นตัวนี้มาให้นะฮะ auto brake hold ตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ auto brake hold ตัวนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่านะครับถ้าเกิดว่านะครับปกติถ้าเกิดเราขับรถแล้วไปติดไฟแดงเราก็ต้องเหยียบเบรกเอาไว้ใช่ไหมครับในกรณีที่เข้าตัว D อยู่นะฮะกรณีที่เข้าตัว D อยู่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ตัว D แบบนี้ เราก็ถ้าเกิดว่า ปึ๊บนะฮะ เรากดไว้นะครับ auto brake hold ไปนะครับเจอไฟแดงปุ๊บเราเหยียบเบรกนะครับพอเราเหยียบเบรกเสร็จนะครับ ปกติเราต้องเหยียบเบรกเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด auto brake hold เอาไว้นะครับระบบเบรกมันจะทำงานให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกแต่รถ หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับยกเว้นเราจะเหยียบคันเร่งไปนะครับเหยียบคันเร่งนะครับมันก็จะปลดเบรกมือให้แต่เบรกมือตัวนี้นะครับจะ auto brake hold ตัวนี้จะทำงานคู่นะครับกับเข็มขัดนิรภัยถ้าเกิดว่าท่านไม่คาดเข็มขัดนิรภัย auto brake hold นะครับ ก็จะไม่ทำงานให้ท่านนะครับหรือออกตัวไม่ได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะทีนี้ใช้ง่ายๆนะครับ auto brake hold นะครับจะต้องกดทุกครั้งเมื่อเรามาสตาร์ทเครื่อง นะครับเมื่อเรามาสตาร์ทเครื่องถ้าเกิดว่าเราดับเครื่องปุ๊บนะครับ auto brake hold ก็จะยกเลิกนะครับเราก็ต้องมากดใหม่นะครับตัวนี้นี่นะครับมาพร้อมนะครับกับความ ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับเนี่ยขึ้นลงทางชันมีมาให้นะครับควบคุมการทรงตัวต่างๆพวกนี้มีมาให้ในรุ่น Active ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนะครับรากพ่วงนะครับกรณีที่ว่าเราวิ่งไปชายทะเลนะครับหรือว่ามีการต่อชุดลากพ่วงต่างๆพวกนี้ก็จะมีระบบกันส่ายของตัวลากพ่วงเข้ามาให้นะครับระบบ อี เอส เอส นะครับกรณีเบรกกระทันหันไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินจะกระพริบถี่กว่าปกตินะครับแล้วก็มีในกรณีที่ว่านะครับถ้าเกิดว่า เราขับออโต้ไปครั้งแรกเหยียบ เหยียบเหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกพร้อมกันนะครับก็จะมีระบบตัดกำลังนะครับไม่ให้เครื่องนะครับมันเร่งนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้เช่นกันนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะกับตัวนี้นะครับ All New Isuzu นะครับ MU-X นะฮะ All New Isuzu MU-X นะครับ นะฮะ รุ่น Active นะครับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมนะครับอยู่ที่ทุกท่านนะครับว่าคุ้มไหมอุปกรณ์นะครับมีมาให้แบบจบๆเลยนะครับความสะดวกสบายความหรูหรานะครับมีมาให้นะครับตัวนี้พร้อมกับการรับประกันสามปีนะครับไม่จำกัดระยะสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดหนึ่งถึงก่อนหรือถ้าเกิดว่าเป็นไฟแนนซ์ของบริษัทตีเพชรเองนะครับก็จะรับประกัน นะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลหรือว่าห้าปีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสิทธิประโยชน์นะครับในเรื่องของ MU-X Club นะครับที่จะไปซื้อของตามร้านต่างๆพวกนี้ก็จะมีส่วนลดมีอะไรให้นะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับนะครับ All New Isuzu MU-X นะครับ Active นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ราคานะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับดาวถูกๆได้นะครับสามารถส่งค่างวดยาวๆได้นะครับตัวนี้นะฮะก็ฝากกันไว้นะครับคลิปหน้ามีอะไรมาให้ติดตามจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับตัวนี้ขอบพระคุณครับ